สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เรามาพบกันวิชานาฏศิลป์ไทยนะคะ ในเรื่องของการตีบทค่ะ เรามาดูว่าการตีบทในการแสดงนาฏศิลป์นั้นเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆ การตีบทนะคะก็คือการรำเพื่อสื่อความหมายตามบทละครนะคะลูกบทโขนหรือบทร้องนะคะ ตามแบบแผนนาฏศิลป์ไทยมาตรฐานนะคะ ซึ่งการรำตีบทนะคะจะใช้ลีลาท่ารำโดยใช้ภาษาท่ารำให้สอดคล้องกับบทละครค่ะลูก หรือจะเป็นบทร้องนะคะ โดยอาศัยการศึกษาบทบาทนะคะ ผู้แสดงนะคะจะต้องรู้จักนิสัย อุปนิสัยและประวัติของตัวละครก่อนที่จะฝึกซ้อมการแสดงค่ะ ซึ่งการตีบทนะคะ ผู้ที่ตีบทจะต้องมีความรู้ความเข้าใจถึงประวัติตัวละครเสียก่อน เพื่อจะได้สื่ออารมณ์ความรู้สึกนะคะ ความเป็นตัวตนของตัวละครนั้นนะได้สอดคล้องตามเนื้อเรื่องลูก เช่น ถ้าหากต้องการแสดงอารมณ์ภายในก็ด้วยลีลาท่ารำที่นิ่มนวลอ่อนช้อยทางด้านนาฏศิลป์ อาจจะมีการใช้การสะบัดปลายนิ้วมือหรือการใช้เท้าประกอบอารมณ์ที่จะบอกความรุนแรงอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นค่ะ การตีบทนะคะมีความสำคัญลูกต่อการแสดงละครมากเลย นักแสดงบางคนเนี่ยแสดงได้ด้วยลีลาท่ารำและอารมณ์ที่สื่อความรู้สึกได้ดีมากนะคะ จนไม่มีใครที่จะเสมอเหมือน ก็จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีความเป็นเลิศในบทบาทนั้นๆนะคะการนิยมเรียกชื่อตัวละครต่อท้ายชื่อค่ะ ทางด้านนาฏศิลป์ของคุณครูผู้นั้นนะคะ เช่น หม่อมครูต่วนนะคะ ก็จะได้มีคำว่าสุภลักษณ์เห็นไหมคะลูก ต่อด้านหลังนะคะ หม่อมครูต่วนวงเล็บสุภลักษณ์ภัทรนาวิก เนื่องจากหม่อมครูต่วนนะคะ ได้แสดงบทบาทนะคะของนางสุภลักษณ์ได้ดีมากนะคะ ตีบทได้แตกจึงได้ชื่อว่ามีความเป็นเลิศในบทบาทนี้นั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆมิตมีแบบฝึกนะคะ การใช้ภาษาท่ารำนะคะ เพื่อสื่อความหมายจากประโยคนะคะ จะมีภาษาท่ารำ3ภาพให้เด็กๆมาช่วยกันเรียงเป็นประโยคสื่อสารนะคะ และเด็กๆก็ฝึกปฏิบัติภาษาท่าประกอบประโยคนี้ไปเลยนะคะ 1 2 และ 3 ค่ะ เรามาดูคำตอบที่ถูกต้องนักเรียนปฏิบัติแล้วนะคะ สื่อสารออกมาได้ว่าอย่างไรคะ ได้ว่าฉันรักเธอ ถูกต้องไหมคะ นักเรียนปฏิบัติท่ารำได้เลยนะคะ คราวนี้เราไปดูข้อ 2 กันค่ะลูก เรามาดูภาพที่ 1 นักเรียนปฏิบัติท่านี้ค่ะ 2 และ 3 ค่ะ เรากำลังปฏิบัติท่ารำอะไรเอ่ย เราสื่อความหมายจากประโยคนี้ว่า ฉันดูนกค่ะเห็นไหมคะ ปฏิบัติท่าตัวเรา ท่ากิริยามองดูและเลียนแบบท่าทางของสัตว์นะคะ ฉันดูนกค่ะ ข้อที่3นะคะ ท่าที่1ปฏิบัติเลยนะลูก 2ค่ะ และ3นะคะ ท่านี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็ได้แก่ เธอนะคะ ท่าที่2แสดงอารมณ์ความรู้สึกเห็นไหมคะ ลูกรัก นะคะ และฉัน เธอรักฉันค่ะ ไปต่อข้อที่4นะคะ เด็กๆ ภาพแรกค่ะ ปฏิบัติเลยนะจ๊ะ 2ค่ะ แสดงอารมณ์ความรู้สึกนะคะ และ3นะคะ ประโยคนี้ได้แก่ ฉัน อาย เธอ เด็กตอบถูกไหมคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ยากนะคะลูก ภาพที่2แทนคำพูด ภาพที่3แทนอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ปฏิบัติท่าเลยนะคะลูก และท่านี้ก็คือฉันไม่เสียใจค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ มิสจะให้เด็กๆนั้นได้ไปชมนะคะ ภาษาท่ารำในกิจกรรมทบทวนชวนรำนำไปใช้กันนะคะ และสำหรับนะคะ กิจกรรมทบทวนชวนรำนำไปใช้ในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ได้ชมวิดีโอการแสดงภาษาท่ารำและฝึกปฏิบัติภาษาท่ารำตามลักษณะของตัวละครไปพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะลูก ท่าที่1นะคะ เรียกว่าโกรธนะคะ เรามาดูการแสดงท่าโกรธนะคะ ของ พระนางยักษ์ลิงกันนะคะ ท่าที่2ค่ะ เด็กๆ คือท่าเรียกนะคะ ของเอกลักษณ์ของพระนางยักษ์ลิงก็จะปฏิบัติแตกต่างกันนะคะ ท่าที่3นะคะ ต่อไปก็จะเรียกว่าเป็นท่าสั่งนะคะ สั่งให้ไปนะคะ ปฏิบัติหน้าที่นะคะ สั่งให้ไปกระทำการใดๆ ก็ใช้ท่านี้นะคะ ลักษณะของมือนะคะ จะแตกต่างกันนะคะ ระหว่างตัวละครพระนางหรือโขนยักษ์โขนลิงนะคะ ท่านี้ค่ะไม่ค่ะ หรือปฏิเสธนั่นเองค่ะลูก ต่อไปนะคะก็คือท่าดีใจ ดีใจก็แสดงอารมณ์ความรู้สึกนะคะ จะแสดงท่าด้วยท่ายิ้ม หัวเราะกระยิมยิ้มย่องนะคะ คือการดีใจนะคะ ท่าต่อไปค่ะลูก ก็จะเป็นท่าที่แสดงอารมณ์เหมือนกันนะคะ การเกลียดนะคะ เกลียดใครไม่ชอบใครนะคะ ตัวแสดงก็จะชี้นะคะ แล้วก็ตวัดนิ้ว ความสุขค่ะ มีความสุขจอยนะคะ อาจจะใช้ตีบทนะคะ ในประโยคของบทร้องสุขเกษมเปรมปรี หรือเกี่ยวกับความสุขสันต์นะคะ ต่อไปถ้ารักนะคะ ก็การแสดงความรู้สึกเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใกล้เคียงกันเลยนะคะ ต่อไปตัวเราค่ะมี ก็จีบเข้าหาลำตัวที่บริเวณอกของตนเองนะคะ ตัวท่านนะคะ หรือถ้าเธอ you นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะ กระบวนท่านี้เรียกว่าท่าขึ้นลอยนะคะ ของโขนนะคะ อันนี้เป็นการขึ้นลอยที่1ระหว่างยักษ์กับลิงนะคะ ยักษ์ตัวนี้ก็ชื่อว่าทศกัณฐ์นั่นเองนะคะ ส่วนลิงนะคะ โขนลิงนี้ชื่อว่าหนุมานค่ะ ก็จะมีการใช้ภาษาท่านะคะ ในการสื่อสารท่าทางนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นขึ้นลอยที่2คือระหว่างพระกับยักษ์นะคะ โขนพระและโขนยักษ์ พระก็คือพระรามนะคะ โขนพระและยักษ์ก็คือทศกัณฐ์ค่ะ ขึ้นลอยที่2ก็จะมีความงดงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนท่าหรือการวางมือในการจับอาวุธนะคะ ขึ้นลอยที่3ก็จะเพิ่มกระบวนท่าที่สวยงามและความยากในการปฏิบัติลีลาท่ารำนี้มากขึ้นไปอีกนะคะ สังเกตที่ทศกัณฐ์นะคะจะเป็นผู้รองรับนะคะ ส่วนพระรามก็จะขึ้นไปแสดงท่านะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการเกี้ยวนะคะ การเกี้ยวพาราสีเขาเรียกว่ายักษ์เกี้ยวนางนะคะ โดยทศกัณฐ์กับนางสีดาค่ะ เรามาดูนะคะ ท่านี้นะคะ ทศกัณฐ์บอกรักนางสีดาเห็นไหมคะลูก แต่นางสีดาเป็นอย่างไร ตอบรับไหมคะลูก ไม่ตอบรับนะคะ นางก็ปัดป้องนะคะ เพราะนางไม่ได้มีใจ นางไม่ได้รักทศกัณฐ์เลย แต่ยักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยไปทำการลักพาตัวนางสีดานะคะ ซึ่งเป็นมเหสีของพระรามเนี่ยมาอยู่กับตนด้วยหลงรักนางนั่นเองนะคะ ชมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ลูกดูกระบวนท่านะคะ เห็นไหมว่าเอกลักษณ์นะคะของตัวละครนะคะ นางสีดานั้นนะคะ บุคลิกลักษณะจะมีความอ่อนช้อยงดงามมากๆเลยนะคะ นุ่มนวลไปหมดเลย เพราะฉะนั้นผู้ที่จะต้องตีบทนะคะ รับบทเป็นนางสีดาก็จะต้องศึกษาประวัติของตัวละครนะคะ แล้วก็ลักษณะอุปนิสัยของตัวละครด้วยเห็นไหมคะ เอาละค่ะ ต่อไปเราจะไปดูกระบวนท่าของพระและนางกันบ้างนะคะเด็กๆ ก็จะเริ่มจากการเดินนี่ลักษณะของการเดินนะคะแบบพระและนางนะคะพระรามนะคะบุคลิกลักษณะเห็นไหมคะท่วงท่านุ่มนวล งดงามและสง่างามนะคะ พระรามเป็นยังไงคะลูกได้แสดงภาษาท่านะคะบอกรักนะคะแสดงถึงความรักที่มีต่อนางสีดา นางสีดานักเรียนดูสีหน้าเห็นไหมคะ ยิ้มในหน้านะคะแล้วก็ได้แสดงท่าอายเห็นไหมคะ พระรามก็มีความ ยินดีนะคะมีความดีใจนะคะก็แสดงภาษาท่ายิ้ม กระบวนท่าต่อไปนักเรียนดูนะคะก็จะมีการเดินเห็นไหมคะ ก็เป็นลักษณะของการเกี้ยวเช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นก็มีการแสดงท่าสุกเกษมเปรมปรีด้วยเห็นไหมคะลูกนางสีดาไม่ได้ปัดป้องผลักไส เหมือนกับตอนที่แสดงกับ ยักษ์ทศกัณฐ์ใช่ไหมคะนักเรียนเห็นความแตกต่าง นักเรียนชมอีกหนึ่งครั้งนะคะ สามารถลองฝึกปฏิบัติตามได้เลยค่ะเด็กๆใครที่เป็นนักเรียนชายหนูก็แสดงกระบวนท่าของพระได้นะคะ แล้วก็นักเรียนหญิงก็แสดงท่าทางของสีดาได้นะคะ งดงามมากๆนะคะ ก่อนการแสดงก็จะต้องมีการดัดมือดัดแขนจำได้ไหมคะก่อนเรียนนี่แหละค่ะลูก เวลาที่เราแสดงมือไม้ก็จะอ่อนช้อยแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะลูก และชุดนะคะในการแต่งกายก็จะตามแบบราชประเพณีเลยนะคะ ที่มีมาในการแสดงโขนของเรานะคะ มืออ่อนช้อยมากนะคะ จบกระบวนท่านะคะระหว่างพระนางค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดสุดท้ายของการออกท่าแล้วนะคะเราเรียกว่าการจับนะคะ ขณะที่ต่อสู้กันนะคะจะมีการจับอาวุธนะคะจับที่1นะคะ เป็นการ ต่อสู้เห็นไหมคะลูกระหว่างยักษ์กับลิงนะคะ ทศกัณฐ์กับหนุมานค่ะ จับที่1นะคะเป็นการจับในลักษณะเมื่อสักครู่นี้นะคะจับอาวุธนะคะ เป็นการแสดงอารมณ์ใส่กันว่าเราก็ต่างคนก็ต่างไม่ยอมแพ้นะคะ ต่างคนก็ต่าง มีฝีมือนะคะเก่งกล้าสามารถนะคะ จับที่2เขาเรียกว่าไขว้เห็นไหมคะลูกจะมีการไขว้เท้านะคะแล้วก็จับ อาวุธนะคะ แล้วก็ผัดกัน ยันเท้าแบบนี้นะคะ เอกลักษณ์ของลิงนะคะก็จะไม่ค่อยนิ่งนะคะ ลักษณะการวางมือของลิงกับยักษ์ก็ต่างกันค่ะ รูปร่างลักษณะของผู้ที่จะแสดงรับบทเป็นยักษ์ก็ต้องสูงใหญ่นะคะ มีความแข็งแรง ต่อไปนะคะ ท่าที่2ก็เป็นไขว้ใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นท่าที่3นะคะ เรียกว่าท่าหกกัด นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นการ ก้มนะคะ เราเรียกว่าหกนะคะ แล้วก็ จับเท้าด้วยค่ะ ทศกัณฐ์ก็จับเท้าของหนุมานค่ะ ค่ะ เด็กๆ จบแล้วนะคะ สนุกไหมคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่กิจกรรมการบ้านกันเลยนะคะ นักเรียนรับชมแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง สนุกไหมคะ ต่อจากนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมการบ้านนะคะ ขอให้เด็กๆเช่นเคยเลยค่ะ ฝึกปฏิบัติการตีบทนะคะ และส่งผลงานมาให้มิตรชมนะคะ คะแนนนะคะ จากการปฏิบัติแม้ว่าเราไม่ได้พบกันเด็กๆ สามารถมีวิธีการนะคะ ที่จะส่งผลงานมาได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายหรือการแสดงท่ารำเป็นคลิปนะคะ มาให้มิตรชมนะคะ แล้วก็ท้ายนี้มิตรก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ